โอ้ยอยากจะร้องไห้นะคะ ดูเหมือนว่างาน Met Gala ค่ะจะเป็นหมันซะแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะน้องลิซ่าค่ะ เธอยังอยู่ที่เกาหลีอยู่เลยนะคะ คงจะทราบกันแล้วนะคะว่ามีคนพบเจอเธอค่ะ ไปนั่งดูคอนเสิร์ตของหนุ่มๆวง Winner นะคะในวันนี้นั่นเองค่ะ โดยเธอค่ะไปกันกับก๊วนของพี่ๆนั่นเองนะคะ นั่นก็คือคุณจินฮวานและก็คุณดงฮยอกค่ะเต้าลิศนะคะก็น่ารักมากๆค่ะ มีการนั่งโบกแท่งไฟไปมานะคะ ขณะที่ชมคอนเสิร์ตอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นะคะมีพิเศษด้วยเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือตอนขากลับค่ะ เพราะว่ามี OP ค่ะทวงถามนะคะถึงคอนเสิร์ตกับสาวๆ Blackpink นะคะ โดยนะคะ OP ค่ะก็พูดกับลิซ่าว่าลิซ่าย่ามีคอนเสิร์ตกันเถอะนะ ก็ feel ประมาณว่าชวน comeback นั่นแหละค่ะ แล้วเต้าลิศของเราค่ะ ก็บอกว่าแล้วเจอกันนะ พร้อมกับมีการนะคะยกนิ้วก้อยขึ้นมาค่ะ ก็แทนคำสัญญาให้กับคนที่ถามนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่างน้อยค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวนะ ของเต้าลิศของเราด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านพี่จีซูนั้นนะคะ เธอก็น่ารักค่ะ เพราะว่ามาทุกต้นเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเห็นเธอมาทักทายบลิ้งอีกแล้วนะคะใน Weverse ค่ะ โดยเธอค่ะก็มีการนำภาพของเจ้าดันกอมนะคะมาแกล้งนิดนึงเนาะก็คือมาแซวอะค่ะประมาณว่าเจ้าดันกอมเนี่ยทำตัวกลมกลืนนะคะกับตุ๊กตาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพี่จีซูค่ะก็มีการคุยกันกับบลิ้งด้วยเหมือนกันค่ะ บอกว่าโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าเนี่ยมันเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศค่ะมันก็กลายเป็นแบบนี้ไปได้ คือประมาณว่าเหมือนกับเธอรู้สึกค่ะว่าที่นู่นเนี่ยอยู่ๆเนี่ยอุณหภูมิมันก็กลับมาลดลงนะคะ ก็คืออากาศหนาวเย็นขึ้นนะคะ เธอก็เลยบอกให้บลิงนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะ เพราะว่าก็กลัวว่าบลิงนั้นจะเป็นหวัดอะไรแบบนี้นะคะ กลัวจะไม่สบายค่ะ แล้วก็เธอก็บอกว่ามันก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะ ก็หวังว่าทุกคนค่ะจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็มีการทิ้งท้ายนะคะ บอกว่าคิดถึงบลิงเสมอเลยนะคะอ่ะก็มีความเคลื่อนไหวค่ะของทั้งพี่ซูแล้วก็ลิซ่านะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ ซึ่งทั้งคู่ตอนนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่เกาหลีนะคะ ก็เลยคาดว่างาน Met Gala ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยบลิงก็คงจะแห้วนะคะ แน่นอนแล้วก็คือ2คนนี้ไม่ได้ไปค่ะ ก็ถ้าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ดูกันอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า